รักษาสุขภาพครับสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็เป็นไปได้ก็ออกกำลังกายบ้างอ่ากินอาหารที่มันมีประโยชน์บ้างอะไรเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ยครับใช่ก็เป็นห่วงแค่เรื่องนี้ครับส่วนเรื่องอื่นก็ไม่เป็นห่วงอะไรครับก็อ่าถ้าสมมติไม่สบายใจหรืออะไรก็สามารถบอกผมได้นะเออผมก็เป็นเป็นเพื่อนเขาแล้วเจอเจอกันทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยเออถ้ามีอะไรอยากระบายก็สามารถระบายได้แต่ที่จริงเราไม่ค่อยพูดอะไรกันเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษาได้นะถ้าสมมติว่าเจออะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมปกติเขามีปรึกษาไหมคะเรื่องอะไรซะส่วนใหญ่
เขาส่วนใหญ่เหมือนจะเป็นคนพูดออกมาแต่ว่ารู้สึกว่าเขาก็เป็นคนเก็บเหมือนกันนะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ใช่เขาก็เขาก็เก็บเหมือนกัน ก็เลยเป็นห่วงเขานิดนึงครับว่าเออเขาจะรู้สึกเออบางทีเขาอาจจะโดนอะไรมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม แล้วเราล่ะแล้วเราแล้วเราเก็บไหมหรือว่าเราแชร์เขาเยอะ
ก็เลย ผมครับผมก็จะเก็บครับผมแต่ว่าผมเป็นคนที่รู้สึกเสียใจก็รู้สึกเสียใจก็จะเก็บไว้คนเดียวแต่ว่าผมก็จะไม่รู้สึกเสียใจนานอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าเจมีไนน์อาจจะดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรแต่จริงๆผมรู้สึกว่าเออเขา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 ก็รู้สึกเหมือนกัน
อืมเออแต่ว่ามีเราที่คอยสังเกตเนาะ
ใช่ผมก็จะคอยแบบผมอาจจะแบบเป็นที่ปรึกษาไม่ได้ดีเท่าแบบเออพ่อเขาหรือแม่เขาแต่ว่าสิ่งที่ผมสามารถทำได้ก็คือการแบบ entertain เขาให้ความสุขเขาเล่นมุกอะไรบ้าๆบอๆของผมทำให้เขาเออยิ้มบ้างก็ได้ก็ดีอะไรเงี้ยในทุกๆวัน
เนาะแล้วก็เข้าไปกอดด้วยเนาะ
ใช่ครับก่อนไม่ไม่ก่อนก่อน
เมื่อกี้ยังกอดอยู่เลย <laughs> เนาะเราก็มีวิธีของเรา
ใช่ ใช่ก็เป็นวิธีเราทำให้เออเขาแบบดีขึ้นมีความสุขขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าอืมมันทำงานได้กันทุกวันนะก็ไม่อยากให้มันมีพลังงานลบๆอยู่ในการทำงานก็อยากให้มีพลังงานบวกๆเวลามาทำงานจะได้รู้สึกเอออยากทำทุกวันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม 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 เนาะนะคะก็น่ารักมากเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักแล้วก็เชื่อว่าจะโตไปด้วยกันในทุกๆปีทุกๆปีนะคะ
ใช่